ที่บลูได้มาร่วมงานกับ Carrier ในครั้งนี้สักนิดนึงอะค่ะเป็นไงบ้าง
ครับ ก็วันนี้ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาร่วมงาน แคมเปญกับ Air Carrier ครับผมเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่แบบกิจกรรมที่ดีมากเพราะว่าเป็นการ save ค่าไฟ ถือว่าแบบเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ผมเชื่อว่ามัน save ค่าไฟไม่พอ save เงินในกระเป๋าแล้วก็ save โลกของเราด้วยครับ
ส่วนตัวด้วยนวัตกรรมของ Air Carrier เนี่ยค่ะเราชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือว่าสีไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
ที่
ในส่วนของ Carrier
อ๋อในส่วนของ Air Carrier ผมว่าจริงๆคือสวยทุกสีอยู่แล้วผมรู้สึกว่าทุกสีมีความโดดเด่นแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วก็ Air Carrier เนี่ยมีสีให้เราเลือกเยอะมากผมว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยครับ
เป็นไงบ้างคะเห็นวันนี้ได้เล่นกิจกรรมกับแฟนคลับด้วยเป็นไงบ้างคะ
โอ้วันนี้
เกี่ยวกับเรื่องนี้
ดีใจมากครับผมเพราะว่าจริงๆคือแฟนคลับได้ของรางวัลเนี่ยผมยังอยากได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆแฟนคลับเนี่ยน่าจะแบบคุ้มแล้วก็ดีใจแทนเขาด้วยที่ได้รางวัลครับ
ค่ะโอเคค่ะสุดท้ายนี้อยากให้บลูฝากแคมเปญของ Carrier สักนิดนึงค่ะแคมเปญ save ค่าไฟเนี่ย
ครับผม ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมให้ร่วมกัน save ค่าไฟในแบบสไตล์ของตัวเองหรือว่าถ้าคิดไม่ออกเนี่ยก็แค่ใช้ Air Carrier ครับแค่นี้ก็ save ค่าไฟแล้ว ครับผม
โอเคค่ะครูคะอยากจะถามถึงเรื่องงานละครนิดนึงเห็นบอกว่าบรรยากาศของการ
ครับ
fitting ละครวงศาคณาญาติเป็นไงบ้างคะบรรยากาศงานวันนั้น
โอ้โฮบรรยากาศวันนั้นก็เป็นทั้งการ fitting เรื่องวงศาคณาญาติแล้วก็มีการถ่ายเขาเรียกว่า Pilot ไปด้วยครับก็วันนั้นสนุกมากแล้วก็พี่ๆนักแสดงแต่ละคนก็คือคับคั่งแล้วก็รุ่นใหญ่มากก็จะมีอย่างเช่นแบบพี่ต๊งเหน่งพี่ดอมพี่ตุ๊กแต่ละคนคือโอ้โฮ สุดยอดมากๆด้านการแสดงครับ
เห็นบอก เรื่องนี้ต้องร่วมงานกับใครนะคะโมมนชนก
พี่โมมนชนกด้วยใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกหรือเปล่าคะที่เราได้ร่วมงานกับโมมนชนกหรือว่ายังไง
ใช่ครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยครับที่ได้เล่นกับพี่โมมนชนกชื่อเรื่องว่าวงศาคณาญาติก็พี่โมจริงๆคือเป็นคนน่ารักมากแล้วก็เป็น friendly มากๆแล้วก็มีอะไรก็คือคุยกันได้เลยพี่โมก็แบบตรงๆแล้วก็เป็นกันเองครับ
ในบทนี้คือเรารับบทเป็นอะไรยังไงบ้างอะคะสำหรับเรื่องนี้อะค่ะ
ในเรื่องวงศาคณาญาติบูก็รับบทเป็นอารันครับอารันเนี่ยเขาก็จะเป็นเพื่อนกับพี่โมมนชนกซึ่งพี่โมมนชนกก็เป็นนางเอกผมก็จะเรียนมาด้วยกันที่ต่างประเทศแล้วก็ในเรื่องเนี่ยผมเป็นเกี่ยวกับช่างภาพด้วยเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็เป็นช่างภาพชื่อดังในเรื่องครับ
เห็นบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ละครแนว dark comedy อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือว่ามันใกล้เคียงกับตัวเราเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วหรือยังไง
ใช่ครับ อ๋อถ้าในเรื่องของ character ผมเนี่ยก็คือปกติผมอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องกล้องหรือว่าเรื่องการใช้กล้องท่าทางอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องมีการไปเรียนรู้หรือแบบสังเกตเพิ่มว่าพี่ๆช่างกล้องเนี่ยเวลาเขาถือกล้องเขาถ่ายภาพเนี่ยเขาทำยังไงเพราะว่าในเรื่องเราเล่นเป็นแบบช่างภาพชื่อดังเลยเราก็ต้องแบบ มี movement ในการถือกล้องในการจับว่าจับยังไงก็ต้องไปศึกษาตรงนี้เพิ่มครับ
สำหรับบทที่เราได้รับนี่เรามีหนักใจตรงไหนบ้างไหมคะกับ character ของเรื่องนี้อะค่ะ
ใน character ตอนนี้ ยังไม่มีเรื่องที่หนักใจครับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าพี่ๆนักแสดงแต่ละคนก็คือสุดยอดอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่เข้าเล่นด้วยกันเนี่ยเวลาเขาส่งอารมณ์มาเนี่ยโอ้โฮผมน่าจะแบบอารมณ์มาเหมือนกันเพราะว่าเขาส่งมาเต็มอยู่แล้วครับ
อันนี้เปิดกล้องถ่ายทำไปหรือยังคะหรือว่ายังไงซีรีส์ละครเรื่องเนี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เปิดกล้องครับก็จะเปิดกล้องประมาณเดือนหน้าครับผม
เดือนหน้าแล้วจะได้รับชมกันเมื่อไหร่ยังไงอะคะ สำหรับละครเรื่องนี้ช่วงไหน
เรื่องวงศาคณาญาติผมว่าน่าจะได้รับชมประมาณช่วงกลางๆปีหน้าครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีเรื่องเดียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีเรื่องเดียวครับแล้วก็มีเรื่องอ๋อตอนนี้มีเรื่องวงศาคณาญาติแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง Intern in My Heart ครับผม ก็เรื่องนี้ก็เล่นกับพี่คริสหอวังก็กำลังรอ on air อยู่ครับ
ค่ะเห็นบอกว่านอกเหนือจากตัวของละครแล้วยังมีรายการเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมเป็นรายการ
อ๋อรายการก็มีผลงานที่
อันนี้รายการอะไร
on air ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งรายการครับก็คือรายการ Food Truck Battle Season 2 ครับ ก็ออกอากาศทางช่อง 8 ทุกวันเสาร์บ่ายโมงครึ่งครับเอ๊ยขอโทษครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งครับ
รายการเป็นแนวไหนอะครับ
เออ
เป็นการรายการแข่งขันทำอาหารครับแล้วก็แข่งกันว่าใครทำยอดขายได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ ครับ
อ่ะมีหลาย ๆ กระแสว่าอยากให้เราเล่นซีรีส์วาย
ครับ
เป็นยังไงบ้างมีคนติดต่อมาหรือยัง
อ๋อ จริงๆก็มีติดต่อมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงอันนี้ตอนนี้ผมเพิ่งจบปี4แต่ว่าตอนที่ติดต่อมาเนี่ยอาจจะเป็นตอนที่ช่วงปี1ถึงปี4ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมแบบค่อนข้าง เรื่องเรียนมากๆแบบโฟกัสมากๆแล้วคราวเนี้ย เวลาที่จะรับงานก็จะรับช่วงที่แบบเสาร์อาทิตย์หรือว่าไม่มีเรียนอย่างเงี้ยครับก็เลยเวลาเรื่องที่รับมาแล้วเนี่ยอาจจะติดคิวถ่ายเวลางานที่ติดต่อเข้ามาก็เลยแบบอาจจะยังไม่ได้รับเพราะว่าติดเรียนด้วยอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้ามีโอกาสที่เราสนใจเกี่ยวกับพวกละครซีรีส์วายบ้างไหมคะอยากจะไปชิมลางลงเล่นละครแนวแนวนี้บ้างไหมหรือยังไงถ้ามีโอกาสอะ
ถ้ามีโอกาสแล้วก็ต้องดูบทดูว่าเราแบบชอบหรือเปล่าดูบทดูหลายๆอย่างแล้วก็ดูว่าคิวได้หรือเปล่าก็ถ้ามีโอกาสก็ได้ครับ ก็อยากลอง
แต่ตอนนี้คือยังไม่มีติดต่อเข้ามาใช่ไหมในช่วงเนี้ยที่เป็นซีรีส์วาย
อ๋อ ในช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจมี อ๋อก็มีติดต่อมาอยู่ครับแต่ว่าติดคิวเพราะว่าตอนนี้แบบกำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งด้วย
อีกเรื่องหนึ่งบอกได้หรือยัง
แต่ถ้ามี
อีกเรื่องหนึ่งยังบอกไม่ได้ยังเป็นแบบ Secret อยู่ครับ
จะไปมันจะแบบแหวกแนวจากเดิมที่เราเคยเล่นไหม
ผม
character
character ผมแหวกแนวแน่นอนครับทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นผมในมุมนี้แล้วก็ ผมว่าน่าจะทุกคนน่าจะแบบ รู้สึกแปลกๆเหมือนกันไม่เคยเห็นผมมุมนี้ ต้องรอดูครับ
อ่ะใกล้รับปริญญาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้รับปริญญาแล้วก็ดีใจครับเพราะรู้สึกว่าเรียนจบแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเต็มที่กับการเรียน พอเราได้รับปริญญาสิ้นปีนี้เนี่ยผมก็ตอนนี้ก็โฟกัสกับการทำงานเต็มที่ครับ
ค่ะแล้วเรามีแผนที่จะอยากเรียนต่อบ้างไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่าจะลุยเรื่องงานให้เต็มที่เลยหรือว่ายังไง
ถ้าเป็นตอนนี้ก็ยังคิดว่าจะลุยเรื่องงานให้เต็มที่ก่อนครับเพราะว่า ตอนนี้ต้องถ่ายทั้งสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเอางานก่อนแล้วก็ในอนาคตถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเรียนต่อยังไงดีอย่างเงี้ยครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะเสิร์ฟเนาะ
โอเคเนาะ